สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ พบกันวันนี้ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบเอ็ดนาฬิกาเศษๆนะครับ กระทรวงการคลังแจ้งข่าวแล้วนะครับแจ้งข่าวเกี่ยวกับการจ่ายเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจให้ผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเพจกระทรวงการคลังครับซึ่งได้โพสต์ทางเพจ Facebook เมื่อสักครู่รายละเอียดสามารถอ่านเองได้ที่ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้เป็นลิงก์ข่าวของเพจกระทรวงการคลังนะครับ โดยกระทรวงการคลังขึ้นภาพระบุว่าการจ่ายเงินหมื่นบาทตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุโอนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ ที่ผูกพร้อมเพย์เลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักเริ่มจ่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกแปด กรณีกรณีที่จ่ายเงินให้ผู้มีสิทธิ์ไม่สำเร็จในครั้งแรกจะดำเนินการจ่ายเงินซ้ำจำนวนสามครั้ง นะครับก็ มีรายละเอียดดังนี้ครับ ก็มีตารางวันที่ดำเนินการการจ่ายเงินครั้งแรกแล้วก็การจ่ายเงินซ้ำนะครับ การผูกพร้อมเพย์นะครับ การจ่ายเงินครั้งแรกเนี่ยผูกพร้อมเพย์ภายในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม หกแปด ก็คือวันนี้นะครับต้องผูกให้ได้ ถ้าผูกไม่ได้จะไม่ได้เงิน ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกแปด นะครับแต่ว่าจะไปได้รับการโอนในรอบโอนซ้ำสามครั้งนะครับ ซึ่งการจ่ายเงินครั้งแรกถ้าผูกพร้อมเพย์เสร็จภายใน ยี่สิบสอง มกราคม หกแปด นะครับ ก็สามารถ ตรวจสอบ ผลการลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ ยี่สิบสอง มกราคม หกแปด ว่าได้รับสิทธิ์หรือไม่รับสิทธิ์ก็ตรวจได้นะ เสร็จแล้วก็ โอนเงิน ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกแปด นะครับ ส่วนการโอนซ้ำครั้งที่หนึ่ง เขาให้ผูกพร้อมเพย์ภายในไม่เกินผูกวันไหนก็ได้ หลังวันที่ ยี่สิบสอง นะครับใครที่ไม่ได้เงิน ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกแปด เพราะผูกพร้อมเพย์ไม่ทัน ยี่สิบสอง มกราคมแต่จะไปผูกวันไหนก็ได้แต่ไม่ช้ากว่า ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ หกแปด นะครับ แล้วก็ตรวจผลผ่านแอปทางรัฐ ว่าได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ หกแปด วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ก็เป็นการโอนซ้ำครั้งที่หนึ่งนะครับ หากโอนซ้ำครั้งที่หนึ่ง ยังมีคนไม่ได้รับเงินเพราะแก้ไขบัญชีพร้อมเพย์ไม่แล้วเสร็จก็ไปแก้ไขบัญชีพร้อมเพย์ให้พร้อมรับเงินผูกพร้อมเพย์ภายในไม่เกิน ยี่สิบห้า มีนาคม หกแปด ตรวจผลผ่านแอปทางรัฐว่าได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์ ยี่สิบหก มีนาคม หกแปด แล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม หกแปด โอนซ้ำครั้งที่สอง หากยังมีคนไม่ได้รับเงินนะครับ ก็ไปแก้ไขผูกพร้อมเพย์ใหม่ให้แล้วเสร็จ ก็ทำพร้อมเพย์ให้แล้วเสร็จพร้อมรับเงินภายในไม่เกิน ยี่สิบสาม เมษายน หกแปด ตรวจ ผลทางแอปทางรัฐว่าได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์ ยี่สิบสี่ มกราคม หกแปด และวันที่ ยี่สิบแปด โอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ ซึ่งถ้าหากว่าโอนเงินรอบเก็บตกสามครั้งแล้วในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกแปด ยี่สิบแปด มีนาคม หกแปด ยี่สิบแปด เมษายน หกแปด ยังไม่ได้รับเงินอยู่ รัฐบาลก็ไม่โอนให้อีกแล้วถือว่าไม่ประสงค์รับสิทธิ์นะครับตรวจสอบสิทธิ์ผ่านแอปทางรัฐนะครับ ก็แจ้งให้ทราบโดยทั่วกันครับอันนี้ก็คือเรื่องการจ่ายเงินหมื่น บาทตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผู้สูงอายุครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ